นายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการทำแนวทางการให้บริการวัคซีนไฟเซอร์สำหรับนักเรียนนักศึกษาอายุ 12-17 ปี เน้นกลุ่มที่กำลังเปิดเรียนช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ ให้สถานศึกษาทุกสังกัดทั้งรัฐและเอกชนทุกรูปแบบที่มีเด็กวัยเรียนกลุ่มนี้เรียนอยู่ ให้จัดบริการฉีดวัคซีนให้กับเด็กรูปแบบเดียวกับที่เคยให้บริการวัคซีนอื่นๆ เช่นวัคซีนป้องกัน HPV โดยการให้วัคซีนโควิด -19 แก่เด็กกลุ่มเป้าหมายครั้งนี้จะเริ่มฉีดตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมเป็นต้นไป ฉีดให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย 4 ล้าน 5 แสนคน ทั้งนี้กรมควบคุมโรคได้ออกคู่มือแนวทางการดำเนินงาน มีการออกแบบบริหารจัดการให้เกิดความสะดวกรวดเร็วโดยสถานศึกษาต้องจัดประชุมทำความเข้าใจให้ข้อมูลเรื่องวัคซีนไฟเซอร์แก่ผู้ปกครอง เพราะวัคซีนเทคโนโลยี mRNA ในต่างประเทศมีรายงานพบเด็กที่ฉีดไปเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบในอัตรา 16 ต่อล้านราย ขณะที่ไทยจากที่ฉีดไฟเซอร์ไปทั้งหมดพบเพียง1ราย เป็นข้อมูลที่ผู้ปกครองต้องรู้และตัดสินใจเองว่าจะให้บุตรหลานฉีดไฟเซอร์หรือไม่ หรือว่าจะรอวัคซีนเชื้อตายทั้งซิโนแวคและซิโนฟาร์มที่จะขอปรับทะเบียนเพื่อฉีดให้ได้ในเด็กหลังมีผลศึกษายืนยันจากการฉีดในเด็กจีนนับล้านรายแล้วปลอดภัย
หลังจากที่ศึกษาเอกสารประโยชน์ของวัคซีนผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นผู้ปกครองก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่ามีความประสงค์ให้บุตรหลานฉีดวัคซีนไฟเซอร์โดยสมัครใจหรือไม่นะครับถ้าหากไม่ประสงค์ก็สามารถที่จะติ๊กในช่องที่ไม่ประสงค์ได้เรื่องของการฉีดวัคซีนในโรงเรียนนะครับระยะแรกนี้ก็จะเป็นวัคซีนชนิดไฟเซอร์แต่ในระยะต่อไปก็จะมีวัคซีนชนิดอื่นๆด้วยเช่นวัคซีนเชื้อตายเป็นเรื่องที่จะช่วยให้เด็กนักเรียนมีความปลอดภัยในโรงเรียนมากขึ้นแม้ว่าการฉีดวัคซีนจะไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อได้ 100% แต่ก็จะลดโอกาสในการที่จะแพร่เชื้อทำให้การจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนมีความต่อเนื่องแล้วก็ลดความเสี่ยงของเด็กที่จะพาเชื้อไปยังสมาชิกในครัวเรือนนะครับ
สำหรับเด็กที่ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาหากเป็นเด็กที่ไม่ได้เรียนอยู่ในโรงเรียนเพราะป่วยหรือมีภาวะพิการ กลุ่มนี้จะได้รับการฉีดวัคซีนจากสถานพยาบาลที่ดูแลอยู่แล้ว ซึ่งขณะนี้หลายจังหวัดเริ่มทยอยให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์แก่เด็กกลุ่มที่เสี่ยงป่วยด้วยโรคเรื้อรังประจำตัวแล้วส่วนเด็กปกติที่ไม่ได้ป่วยแต่เรียนระบบพิเศษโฮมสคูลผู้ปกครองสามารถแจ้งความประสงค์ที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน โดยจะเริ่มเปิดรับแจ้งต้นเดือนตุลาคมนี้เช่นกัน โดยกระทรวงสาธารณสุขยืนยัน วัคซีนไฟเซอร์ที่สั่งซื้อเข้ามาจะทยอยมาตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงปลายปี รวมกันถึง 30 ล้านโดส ซึ่งเพียงพอสำหรับเด็กอายุ 12-17 ปีในประเทศไทย นฤมล อุดมพร รายงาน